สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็คือจะเป็น อ่า อีกหนึ่งมื้อเนาะที่เราจะเดินทางอีกแล้วเนาะ ก็คือเราจะเดินทางในรอบหลายเดือนเนาะที่เรากลับเมือพักผ่อนอยู่บ้านเนาะ ตอนนี้คือนุ่นก็ขึ้นรถตู้เนาะ กำลังสิเดินทางไปบ่อแก้วเนาะ ซึ่งนุ่นสิไปเฮ็ดหยังเนาะ นุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะ อ่า สัมผัสในการเดินทางครั้งนี้ว่า อ่า เราสิเดินทางยุ่งยากลำบากส่ำใด หรือว่าสิเจออุปสรรคหยังแด่ในการเดินทางของเราเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้อง อ่า เบิ่งบรรยากาศในการเดินทางครั้งนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ อ่า ขึ้นรถตู้แล้ว แล้วก็ผู้โดยสารในการเดินทางของเราคือเต็มแรงเลย เต็มแบบแน่นๆเลย เรานั่งนำกันนี่ห้าคน แล้วก็ทางหน้าก็คือเต็มมืดตึ๊บแล้ว เราฮอดจุดที่แบบว่ามันสิว่าแนวใดแบบมีป่าหลายหั้นนะ แล้วมันมืด แล้วก็บ่มีสัญญาณโทรศัพท์เนาะ ที่จริงข้างนอกก็คือยังแจ้งอยู่ เต็มแท้เต็มว่าเนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเนาะ ก็สิพาพี่น้องเบิ่ง อ่า บรรยากาศในการเดินทางของเราเนาะ ตอนนี้เราออกเดินทางมาเรื่อยๆเนาะ นี่ ผู้โดยสารก็คือเต็ม แต่ว่าแต่ละคนก็คือเขาเจ้าเดินทางตั้งแต่หลวงพระบางเนาะ กว่าสิฮอดบ้านเราก็คือนอนเนาะ นอนอยู่รถ นอกก็จะเป็นแบบนี้เลย ภูผาป่าไม้ธรรมชาติเนาะ แคมทาง จะออกจากบ้านแล้ว โอ้โห เห็นเขาเจ้า ตอนนี้เราเดินทางมาระยะหนึ่งเนาะ แล้วก็มาเจอกับรถติดเนาะ อยู่ระหว่างทางที่จะฮอด อ่า เมืองนาหม้อแถวนี้ รถติดยาวเลยนี่ ผู้ร่วมเดินทางของเราก็คือเป็นคนต่างประเทศหมดเนาะ กว่าสิมาฮอดจุดนี้ก็ โอ้ บ่แม่นง่ายเนาะ โดนเติบ รถติดสุดลูกหูลูกตา ตอนนี้เขาเจ้ากำลังปล่อยรถขึ้นมาเนาะ ปล่อยรถขึ้นมา เราก็พยายามเบียดรถตู้ฮอดบ่อนนี้เนาะ ฮอดเครื่องกลาง ตอนนี้เขาเจ้าปล่อยรถขึ้นมา ยังจักโมงก็ยังบ่รู้คือกันเนาะ พากันลงรถมายืนอยู่ลุ่มทาง รถติดแบบหนักเลย จุดนี้ก็คือมาแต่ละติดบ่อนนี้เลย จนฮอดเมืองนาหม้อเนาะ ทางน้อยแต่ว่ารถยาวหลายหั้นนะ สภาพแต่งตัวในการเดินทางเนาะ <laughs> หนักเกินไปก็คือนั่งรถก็เบียดกันเนาะ โอ้ หนักหนัก ตอนนั้นขึ้นรถมาทำอิฐก็คือบ่มีบ่อนได้ยืนเอาประมาณสามสิบสองกิโลนี่แหละ แล้วก็มาฮอด อ่า ในเมืองไซเนาะ มาฮอดในเมืองก็เลย เขาเจ้าจึงจัดบ่อนนั้น บ่อนคนโดยสารลงให้นั่งเนาะ แล้วก็นั่งเบียดกัน บ่รู้ว่าสิไปฮอดบ่แก้วสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าเราเดินทางก็ โอ้โห ไกลเติบเดะเนาะ หลังจากที่เรารอท่าบักโดนโดนเนาะ เกือบว่าเป็นชั่วโมงเนาะ ตอนนี้คือเขาเจ้ากำลังปล่อยรถลงไปแล้ว เราก็กำลังสิได้เดินทางต่อนะ ปล่อยรถแล้วค้างไปเรื่อยๆเดะ บ่ บ่ได้ปล่อยแบบริ้วๆลงไปเดะ ขี่แล้วก็จอด <laughs> ยามใดมันสิฮอดก็ยังบ่รู้คือกัน ตะเว็นใกล้ๆสิตกดินแล้ว เบิ่ง อั่น เบื้องเทิงก็ยังเต็ม ขาวจุกลวกซุ พู้น สุดอยู่เทิง เทิงพู้นก็ยังแม่นรถเบิด ตอนนี้เรากำลังเดิน เอ้า sorry <laughs> เรากำลังสิได้เดินทางต่อแล้ว ไปค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่ามีรถขึ้นรถลง ที่จริงเขาเจ้าก็ระบายแล้วรถ แต่ว่ามันน่าจะแบบผู้ใดก็อยาก อยากไปก่อนนั่นน่ะ น่าจะติดตั้งแต่เช้าพู้นแหล้ว เรามาฮอดก็สวยๆเนาะ เดี๋ยวนี้ก็สิตะเว็นสิตกดินแล้ว ยังบ่ได้เดินทางต่อเลย ยังอยู่ในขอบเขตแขวงอุดมไซเนาะ ยังบ่ได้เข้าไปเมืองนาหม้อเทื่อ นั่งมิด โอ้ย ได้เดินทางแต่ละแบบแต่ละจุดก็คือยุ่งยากจั่งซี้แหละ เวลาเราได้เดินทางแล้วมันขี่รถจักรมันน่าจะดีกว่า คือเราเอารถใหญ่ไปบ่หรือว่าขึ้นรถโดยสารมันจะยากจั่งซี้แหละ เวลาเดินทางก่อนสิฮอดจุดหมายก็คือเรามีรถจักรนี่น่าจะฮอด อ่า หลวงน้ำทาแล้วตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือยังอยู่ในเมืองไซอยู่ ยังบ่ บ่ไปบ่มาทางใดเทื่อ รถติดอยู่เนาะ ถ้ายามไหนที่ได้เดินทางน่าจะมืดแล้ว คู่ร่วมเดินทางของเราเหงานอนงาบเลย เพราะว่า เรานั่งท่านี่มันบ่มีสัญญาณจุดที่เราอยู่นะมันเป็นป่าเนาะ เป็นป่าแบบ ป่าตึบ ยามใดสิได้ไป นั่งอยู่นี่แหละ เดี๋ยวบ่ได้กินข้าวแล้วบัดนี้ บ่ได้เอาหยังมาเลย ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดเมืองนาหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถอาจจะขี่ไวหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า เมื่อกี้เรารถติดโดนเติบเนาะก่อนสิได้เดินทางก็บ่แม่นง่ายเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นตัวเมืองเมืองนาหม้อเลย
โอ้น้องสัตว์
ก็จะมี สถานีรถไฟผ่านเนาะ เมืองนาหม้อ
บัตรซองนี่ครบเครื่องบาทเบิดบาทเดี๋ยวว่าที่น้องบัตรซองนี่มากินเอาผู้นี่
เรือนมีแต่หลังบักใหญ่ๆเนาะ
บัตรซองนี่ครบเครื่องบาทหมดเลย ยังน้อย
แถวตัวเมืองเมืองนาหม้อเลย โอ้ รถยาวนี่หลายแรงเนาะ เรายังบ่เห็นทางหน้าเพราะว่าเรานั่งทางหลังเดะ เห็นมืดๆจั่งซี้เลย พุ่นก็จะเห็นซอยน้อยเนาะ ตอนนี้เนาะเราเดินทาง มาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะตอนนี้คือเขาเจ้า มาแวะกินข้าวเนาะอยู่กลางทางก็คือ กายหลวงน้ำทามาไกลเติบเนาะฮอดเอ่อเมืองกายเมืองเวียงภูคามาอีกเนาะตอนนี้คืออยู่ชายแดนระหว่างหลวงน้ำทาแล้วก็บ่อแก้วเนาะ จากนี้ไปคือจะบ่มีหมู่บ้านก็คือเราต้องได้แวะกินข้าวอยู่จุดนี้เลย เดี๋ยวตอนนี้คือสิลงไปซอกกินข้าวกินน้ำเนาะเพราะว่าอั่นตอนแวะอยู่อั่นคิวรถก็คือเราบ่ได้ลงเขาเจ้าแวะน้อยเดียวซื่อๆ แวะเอาเครื่องลงแล้วก็ ไปต่อเนาะเดี๋ยวนี้จะลงไปกินข้าวเนาะคือทุกคนลงไปเบิดแล้ว โอ้โห <laughs> ว้าย มีของกินข้างหลังอะ สุดๆโอ้เขียงอันนี้ จะมีร้านอาหารอยู่ ข้างทาง มีส้มอีก อืมแวะกินส้มมีกล้วยมีหลายอย่างเลย นี่ มีน้ำมีหยังเขาเจ้าขายเบิดเลยทุกอย่างเนาะ อยู่ระหว่างทางที่เราจะไปต่อก็คือมืดกึบ แต่ว่าอยู่จุดนี้ก็คือจะมีร้านอาหารที่เขาเจ้าอ่าตั้งประมาณสี่ห้าหลังนี่แหละ แต่ว่ากายนี่ก็คือจะมืดเลย นี่มาแวะเดี๋ยวนี้สิกินข้าว มีอันข้าวข้าวเปียก
มีแต่ข้าวเปียกมีแต่ข้าวเปียกหมูไก่
ข้าวเปียกไก่
เอาถ้วยหนึ่งว่ะ
แม่นแหละ
จ่ายเงินพร้อมเด้อจ่ายเงินห้า
จะจะจ่ายพร้อมเลยว่ะ
จ่ายเงินให้นี่พร้อมแล้วบ่
อ่าเดี๋ยว
หนึ่งสองห้าเอาถ้วยหนึ่งบ่
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเราสั่งข้าวเปียกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นั่งสินั่งท่าสั่งข้าวเปียกกับวิตซีแล้วก็กับน้ำดื่มตุกหนึ่งคือแปดสิบพันกีบแพงมากข้าวเปียกถ้วยหนึ่งห้าสิบพันเกือบว่าแปดสิบบาทเนาะประมาณนี้ นี่ก็คือผู้ร่วมเดินทางของเราเนาะนั่งเบียดกันมาหิวข้าวมาสั่งข้าวเปียกข้าวเปียกถ้วยห้าสิบพันมีอยู่ไก่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนก่อนที่จะออกเดินทางต่อกันนะเพราะว่าเราสิออกเดินทางต่อนี่ยังไกลเติบเนาะประมาณอีกประมาณสองสามชั่วโมงก่อนสิฮอดจุดหมายปลายทางของเรายังบ่รู้เลยว่าสิเป็นแนวใดเพราะว่าในการเดินทางของเราก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะลำบากหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามื้อนี้เราเจอรถติดเกือบว่าเกือบว่าชั่วโมงปลายสองชั่วโมงเนาะที่แบบว่าเราจอดอยู่กลางทางอะนะลำบากแรงเดี๋ยวนี้หิวข้าวขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนนี่ข้าวเปียกเนาะถ้วยห้าสิบ <laughs> ตอนนี้ก็คือพากันกินข้าวกินน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเตรียมสิขึ้นรถแล้วนี่รถติดจักรแล้วสิไปต่อแล้วเนาะเดินทางต่อโอ้ยเมื่อยเดินทางต่อก่อนสิฮอดบ่รู้ว่าฮอดจักโมงเนาะตอนนี้เรามาฮอดเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วเป็นที่เรียบร้อยก็คือเป็นเวลาหนึ่งโมงตอนกลางคืนพี่น้องมืดกึบเลยฝนตกหนักขนาดเลยอยู่พี่ตอนมาบ่คิดเลยว่าฝนสิตกเนาะอยู่พี่มาฮอดพี่ก็โอ้ฝนตกจังซี่คนสิมารับจักสิมาจั่งใดบัดนี้สิได้นอนแถวนี้บ่จักเนาะคิดว่าสิเมือนอนพักอยู่เรือนแม่เฒ่าแต่ว่าฝนตกจั่งซี้เนาะมีแต่รถจักรอยู่เรือนบ่บ่รู้ว่าสิมีคนมารับบ่โอ้โฮนี่สภาพตัวเองก็คือแบบ หนักเลยตอนนี้ มาฮอดแล้วฝนตกเนาะกำลังสิแบบสิไปซอก ที่พักเนาะมาฮอดหนึ่งโมงกลางคืนความเก่งเนาะบ่ให้ว่าเลย เดี๋ยวตอนนี้เนาะนุ่นก็สิขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปซอกที่พักก่อนโอ้โหมืดๆค่ำๆแบบนี้เนาะบ๊ายบายพี่น้อง